คนท้องที่มีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อปวดขาปวดแขนเนี่ยสามารถนวดได้หรือไม่มีคำถามถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ คนท้องเมื่อท้องแก่ขึ้นก็จะมีอาการปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอวใช่ไหมคะเราสามารถนวดได้ค่ะแต่การนวดจะต้องไปนวดกับแพทย์แผนไทยนะคะที่จบมีใบประกอบวิชาชีพของแพทย์แผนไทยเพราะมันมีบางจุดที่สามารถนวดได้สำหรับคนท้องและก็มีบางอย่างนะคะของน้ำมันหอมระเหยเนี่ยที่คนท้องสามารถนวดได้ถ้าเราไปนวดสุ่มสี่สุ่มห้านะคะกับคนทั่วไปหรือกับหมอนวดทั่วไปที่ไม่ได้จบแพทย์แผนไทยมาเนี่ยอาจจะส่งผลอันตรายนะคะต่อทั้งตัวของคุณแม่เองแล้วก็ต่อทารกในครรภ์ด้วยเพราะการที่เราท้องโตขึ้นท้องใหญ่ขึ้นเนี่ยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องของสรีระของคุณแม่ตั้งครรภ์เองท้องโตขึ้นถูกไหมคะเดินก็เป็นไงคะหลังแอนมากขึ้นก็ส่งผลให้เราปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากขึ้นอันนี้ตรงมาตรงไปนะคะคุณแม่หรือคุณแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกนะคะหลายๆคนเลยอุ้มลูกไม่ถูกท่าหลังขดหลังงอนะคะเวลาให้นมเงี้ยค่ะให้ไม่ถูกท่าถูกทางก็ทำให้ปวดเมื่อยเกิดขึ้นได้เราสามารถนวดได้แต่เน้นย้ำว่าต้องเป็นแพทย์แผนไทยที่มีใบประกอบวิชาชีพส่วนเรื่องของอบซาวน่าอบสมุนไพรต่างๆห้ามเด็ดขาดค่ะ